ทำไมพี่เขาถึงจุ๊บแก้มเรา หรือว่า พี่ยูริ
ใช่ค่ะพี่เอง น้องชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ แล้วถามทาไหมคะ
ก็ให้น้องนางเป็นเพื่อนผมอยู่ไงฮะ พี่ขอเบอร์โทรได้ไหมฮะ
ขอไปทาไหมคะ
ก็ยังได้ยินเสียงของน้องไงฮะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ขออะไรอีกหน่อยได้ไหมฮะ
อะไรหรอคะ
พี่ไปแล้วค่ะ
น้ำใจเย็น พี่เขาอาจจะมองเราเป็นแค่น้องสาวก็ได้ แค่น้องสาว
น้ำ
ไอ้น้ำ น้ำ ไอ้น้ำ
อ่ะมีอะไร
มึงทำควยอะไรอยู่
ใช่ใช่ไหนบอกว่าจะอยู่ในห้อง เงียบ
คุยกับพี่ยูริ
แล้ว
เออ ช่าง
อ่ะ
เดี๋ยวอีน้ำ
แม่น
เดี๋ยว
สัตว์ไม่ฟังเลย
ใช่ใช่
หรือว่ามันชอบพี่ยูริ
ไม่รู้วะ แล้วกูก็ไม่รู้ว่าพี่ กูชอบผู้หญิงไหม
กูว่ามันชอบพี่เขา
กูว่าใช่
โปรดติดตามตอนต่อไป ทำแค่นี้แหละ เพราะเราขี้เกียจ